ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกันตอน ไม่เย็นเท่าไหร่ครับผมวันนี้ <laughs> วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับ เดินทางกลับบ้านแล้ว มาลงน้ำก่อนเพื่อนเลยครับวันนี้ ไป ไปเข้าบ้าน ไปทางไหนเนี่ย ทางอยู่ทางพี่นะ ทางอยู่นี่ ทางอยู่นี่ มามามา ไปตะไร โอ้ พ่อเสาไฟฟ้าฮ้างบ่ได้เลยวะ เป็นจั่งใดเอาเลขบ่ ถูเอาเลขบ่ สิบอกเลขบ่มูนมูน ถูเสาไฟฟ้าเอาเลขบ่ ฮะ ขอเลขกับเสาไฟฟ้าฮ้างบ่ จังมักถูแท้ คือสิม่วนแท้ คือสิมีแฮงแท้ พ้อเสาไฟฟ้าฮ้างบ่ได้เลยตัวนี้ จะมาขอหวย มาถูเลขขอหวย เออ มันเป็นตามีแฮงแท้ จั่งสิคันคือแท้ เออ พ้อเสาไฟฮ้างบ่ได้ว่าแต่แม่นขอขอเลข อืม คักแท้น้อ โอ้ เป็นตาม่วนแท้ ได้เลขตัวใดน้อน้อ <laughs> ได้หัวตัวใดบอกแหน่เด้อ ถูจนออกเลขพู้นบ่นี่ สิถูจนเลขออกพู้นติ คือสิคักแท้วะ หลวงพ่อหลวงแม่ก็บ่อยู่แล้วเด้อปะนี้ <laughs> ถูจน เอาบอกเลขเบิ่งถูจนออกเลขเบิ่งหาอันนี้ หาแม่แม่ถูกนำ <laughs> เอ้ย เอาถู ที่คักที่แน่แท้ อ๋อ มีแฮงบ่ ก็สิวนอยู่แต่กับเสาไฟฟ้าฮ้างนี่เนาะเฮามื้อนี้ เอาถูลงไป โอ้ ที่มาขอหวยนะครับ วันนี้ เจ้าพ่อเจ้าแม่เสาไฟฟ้าฮ้างเอ้ย มาแม่นแลนนี้หมดติบัดนี้ ถูคักบัดนี้ ขั้นแห้งสิเนาะ ไม่ได้ลงน้ำสามวันสี่วันครับ เสาฮ้างกับบ่เว้น <laughs> เอา บ่มีต้นไม้ถูก็เอาอันนี้เสาไฟฟ้าฮ้างนี่แหละ หือ ได้นิดหน่อยก็เอา ถูจนหวยออก เอา เป็นจังได แต่ว่าหนังไอ้สีถลอกหรือว่าอันปูนถลอก แต่ละที่แต่ละท่า วันนี้บรรยากาศสดชื่นครับ ฝนคือจะบ่ตกดอก แจ่มใสคัก ลมวอนๆลมแรงเลยมื้อนี้ โอ้ดอนหมดเลยขาวหมดเลย อืม เอา เป็นไงเป็นไง ไปพระท่านพ่อเข้าบ้านตี เอา ยกลงไปแข้งขา เอายกล้อเลย โอ้ยเอานอนโลดเอา เอาเทได้ก็เอาแล้วเอานอนแล้ว เอา หาหมองมีแห้งบ่ เอายกล้อสองขาแล้ว เออ <laughs> เป็นโรคคันบ่อยๆเด้ เดินผ่านราวสะพานกับถูราวสะพาน เดินผ่านเสาไฟฟ้าฮ้างกับถูเสาไฟฟ้าฮ้าง ถือใจคัก ไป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 กลับบ้านเออ มามามาแล้วเท่าขั้นติ เอ้ย ที่มีแห้งแท้นอมื้อนี้ เสาไฟฟ้าเก่า โอ้ พังแท้ๆเด้อมื้อนี้ มาเหมาถูจั่งใดน้อ ถูบ่อยากออกเลย เอาเอาคักๆเบิ่ง เอายกขาขึ้น เอา ยกขึ้น เฮ้ยเนาะ คักนอกกระดอกกระเดี้ย อาบน้ำมาดำๆมาถูขาวหมด พอแล้ววะ ไปเสร็จยัง เออ ทั้งตัวแตกกระพอง อืม อันที่ขาดของเพิ่นแล้ว ออกตัวเนาะหวยเลขนี่เนาะ เขามีแต่ถูต้นไม้เอาเลขเนาะอันนี้มาถูเสาไฟฟ้าเอาเลข โอ้
ให้แตกหัวเลยขาวจัน
ไปบ่ทันแล้วติ เออ เอาจะปีนเสาไฟฟ้าแล้ว เอา เอา เออ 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 ไปเข้าบ้าน บ่อยากเข้าเด้ ยังเสืออยู่เลย อืม คือสิมักแฮงเนาะคุณหญิงเอ้ย ยืนถูหลับตามีหมุยเลย อืม ขัดขี้ไคลพร้อม เออ ไปไปไปโอ้ยยังจะเอาอีกอยู่ ยังไปย่อมอยู่ตัวนี้ ยังยัง ยังไม่หยุดยังไม่พออีก มามามา เออ เอาคักๆเลย มามามา ฮะ เฮ้ย พอแล้วพอแล้วมามา ยังแต่เอาอีกอยู่มา หางกับพ่อหาง มาอุ้ยขาออกหลอกเลย มา พี่ทางอยู่พี่ บ้านเราอยู่ทางนี้มามามา มา มา ก็ฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆทุกๆท่านเลยด้วยครับเด้อครับ แม่ๆท่านใดผ่านมาครับ แวะฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แม่มูลด้วยนะครับเด้อครับฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แม่มูลด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม